ทะเลน้ำจืดอีสาน สวยตระการเขื่อนอุบลรัตน์ นมัสการองค์พระใหญ่ หย่อนใจบางแสนสอง ลิ้มลองอาหารปลารสเด็ด กศน.อำเภออุบลรัตน์ เป็นสถานศึกษาที่ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก เดิมสำนักงานตั้งอยู่ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภออุบลรัตน์ ปัจจุบันได้ขออนุญาตใช้อาคารของสำนักงานการประถมศึกษาอำเภออุบลรัตน์เป็นที่ทำการ โดยมีพื้นที่ประมาณ สิบห้า ไร่ ตั้งอยู่ถนนศูนย์ราชการ หลังที่ว่าการอำเภออุบลรัตน์ บ้านพระบาท หมู่ที่สอง ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น กศน.อำเภออุบลรัตน์ เป็นสถานศึกษา สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดขอนแก่น สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ ปรัชญา การเรียนรู้ภาคประชาชน สู่ชุมชนอุดมปัญญา วิสัยทัศน์ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภออุบลรัตน์ มุ่งมั่นจัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต ส่งเสริมการศึกษา อาชีพเพื่อมีงานทำ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ สู่สังคมเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ชีวิตพอเพียง อาชีพมั่นคง ชีวิตพอเพียง หมายถึง การดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานความพอเพียง โดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางปฏิบัติ อาชีพมั่นคง หมายถึง การเป็นผู้มีอาชีพ มีงานทำ มีรายได้ เอกลักษณ์ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต พันธกิจ หนึ่ง จัดและส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้มีคุณภาพ เพื่อยกระดับการศึกษา สมรรถนะในการเรียนรู้และการแก้ไขปัญหา พัฒนาอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิต ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และมีความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ของประชาชนอำเภออุบลรัตน์ สอง ส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการดำเนินงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กับภาคีเครือข่ายทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ประชาชนทั้งในและนอกอำเภออุบลรัตน์ สาม พัฒนาสื่อเทคโนโลยีทางการศึกษา ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการศึกษานอกระบบและการจัดการตามอัธยาศัย สี่ ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิตของชุมชน โดยการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของคนในชุมชน ส่งเสริมบทบาทของภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และศูนย์การเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ห้า พัฒนาระบบการบริหารจัดการให้สามารถดำเนินงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีนางแวววรรณ จิกชาตรี ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภออุบลรัตน์ ประกอบด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สามสิบสอง คน กรรมการสถานศึกษา
ผมนายสุพัฒน์ ชาญประเสริฐในฐานะคณะกรรมการสถานศึกษา กศน.อำเภออุบลรัตน์รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่คณะกรรมการสมศ.ได้มาประเมินในครั้งนี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จากการ ดำเนินการ ด้านการศึกษาของกศน.อำเภออุบลรัตน์ที่ผ่านมาได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เป็นที่ประจักษ์แก่สังคมอำเภออุบลรัตน์
ผลการดำเนินงาน ตามกลุ่มตัวบ่งชี้พื้นฐาน ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นผู้มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตดี มีคุณธรรม จริยธรรม ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนสูงขึ้น โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จนเกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ในการบริหารจัดการ ตลอดจนครอบคลุมการประกันคุณภาพสถานศึกษา โดยมีกิจกรรมโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการรวมพลคนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติด ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรม To be Number One สอง โครงการภาษาอังกฤษสำหรับแคดดี้ สาม โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำเข้าวัดปฏิบัติธรรม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวิรักษ์คนเยี่ยมค่ะ จบการศึกษา ระดับม.ปลายจากกศน.อำเภออุบลรัตน์ค่ะ ปัจจุบันนี้ศึกษาต่อปริญญาตรีค่ะ แล้วก็มีหน้าที่ตำแหน่งก็คือเป็นสบต.ตำบลทุ่งโป่ง ประธาน กลุ่มแม่บ้านค่ะ มีโอกาสเข้าไปเรียนตรงนั้น เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไปเรียนประจำนี่ก็จะไม่มีเวลาเข้าไปเรียนค่ะ แต่กศน.นี่เปิดโอกาสให้ให้เราเรียน แล้วก็ มีความรู้เพิ่มเติมให้เราหลาย ๆ อย่างค่ะ รวมทั้งกลุ่มอาชีพด้วยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่ากศน.ให้ประโยชน์เรามากมายค่ะ
ผลการดำเนินงานตามกลุ่มตัวอัตลักษณ์ของสถานศึกษา ได้ดำเนินการตามกรอบ นโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อหาจุดเน้นและจุดเด่น ส่งผลให้เป็นเอกลักษณ์ของสถานศึกษา คือ โครงการเรียนรู้วิถีชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมอาชีพ หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น โครงการจัดการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ หลักสูตร โอท็อป มินิ เอ็ม บี เอ
ครับกับผมนายถาวรสันสมบัติ มาจบป หก นะครับของกศน.อำเภออุบลรัตน์นะครับหลังจากหันมาก็มาต่อ ม.ต้นนะครับ แล้วก็ม.ปลายนะครับอยู่กศน.อุบลรัตน์นะครับกศน.นี่นะครับจึงมีบทบาทต่อกับผมมากจนผมได้รับ ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับสาขาเศรษฐศาสตร์นะครับก็ย้อนว่ากศน.นะครับเพิ่นให้ความรู้กับกิจกรรมที่บ้านคำปะหลายเฮ็ดอยู่เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากกศน.อำเภออุบลรัตน์เพื่อจะให้พี่น้องของหมู่เฮาอยู่ได้แล้วก็ไปรอดมีอยู่มีกินบ่อึดบ่อยากเนาะครับ
ผลการดำเนินงานตามมาตรการส่งเสริม โดย กศน.อำเภออุบลรัตน์ ได้ร่วมกำหนดแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาสังคม สืบสานศิลปะวัฒนธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติให้สะท้อนผลแก่บุคลากร ผู้เรียนและผู้รับบริการ สร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี โดยมีกิจกรรมโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการเปิดประตูสู่อาเซียน สอง โครงการบ้านหนังสืออัจฉริยะ สาม โครงการเรียนรู้การใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเบื้องต้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสมจิตพงษ์จรัสมณี ดิฉันเป็นนักเรียนกศนอยู่จ้าตอนนี้กำลังเรียนอยู่ เพราะว่าดิฉันก็ไป อบรมได้ไปเรียนไปอบรมจากกศนได้ความรู้มาจากกศนแล้วฉันได้มาเฮ็ดอยู่นี่จ้า ฉันก็ขอขอบคุณกศนหลายๆเด้อจ้าจะเป็นเพิ่นดีให้เพิ่นสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นพาไปจดทะเบียนเฮ็ดเบิดซุแนวถ้าบ่มีกศนฉันบ่ได้มาอยู่ถึงจุดนี้ดอกจ้า เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตของฉันเด้อฉันรักเลยนี่ฉันจังได้มาเฮ็ดของหมู่นี่พอดีกศนเพิ่นสนับสนุนดีใจหลายหลายเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า
ทุกขั้นตอนของการดำเนินงาน ได้นำกระบวนการ พี ดี ซี เอ มาใช้ในการบริหารจัดการ ได้แก่ หนึ่ง พี Plan ร่วมวางแผน สอง ดี Do ร่วมปฏิบัติ สาม ซี Check ร่วมประเมิน สี่ เอ Act ร่วมปรับปรุงพัฒนา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กศน.อำเภออุบลรัตน์ ได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อพัฒนาให้เกิดคุณภาพ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนผู้รับบริการ โดยมีการประเมินคุณภาพการศึกษา เป็นตัวขับเคลื่อนการดำเนินงาน และได้จัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ เมื่อสิ้นปีงบประมาณ สำหรับการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกในครั้งนี้ ถือเป็นการสะท้อนผลเชิงประจักษ์ เพื่อตอบโจทย์การพัฒนาคน พัฒนางาน และคุณภาพสถานศึกษาของกศน.อำเภออุบลรัตน์ในครั้งนี้ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ และเสริมแรงบันดาลใจในการดำเนินงานให้มุ่งมั่นสู่การพัฒนาการศึกษาตลอดชีวิตต่อไป